อันนี้เฮียเฮียมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ผมมาจากระนองครับ
มาจากระนอง
ครับ
ตั้งใจมาเอา เอ โอ เก้า ซี เลยนะ
ครับ
ครับ ก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนเครื่องเมืองไทย
ครับ
เนาะ
ครับ
ของเดิมเครื่องพัง
ใช่ครับ
ก็เลยแนะนำ อี จี อาร์ กลมให้ลูกค้าเหมือนเดิม เพราะ อี จี อาร์ เหลี่ยมสำหรับเหมาะสำหรับวางใหม่ แล้วก็ remap เดินสายไฟใหม่ ตัวนี้ไปเปลี่ยนเครื่องเดิมใช้กล่องสายไฟเดิม ประหยัดประหยัดเงินไปเยอะ ครับ ก็ เลือกเครื่องแห้งๆสวยๆให้ ครับ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวล้างนี่เสื้อจะแดงเลย ครับ เดี๋ยวรอติดเครื่อง test ให้ลูกค้าดู
กันหมดนี่แหละครับซื้อพร้อมกันหมดก็ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องอาการเดิมทีนี้รู้แล้วหม้อน้ำตันครับจอดนาน
<laughs> อ่า อ๋อ <laughs> อ๋อ
เหมือนหม้อน้ำมันตกตะกอนพอไปแกะไปพอมันแตกผมก็หาสาเหตุไงให้ช่างก็แกะหาสาเหตุก็ก็อ๋อ
อ่าอ่า อ๋อ อ๋อรถเราไม่ค่อยได้วิ่ง
ครับ
อืม ถ้าเกี่ยวกับหม้อน้ำใช้ใช้น้ำยาหม้อน้ำเยอะๆหน่อย
ก็ปกติก็ซื้อไม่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 ได้ใช้เลยครับใช้นั่นตลอดเลย
บางทีน้ำประปามันสกปรก เหรอ
ครับ
อืม
คือรถก็คือดูแลแบบน้ำยาก็คือมาเป็นแกลลอนของเขาเลยครับ
ถึงหมดนะ เออก็ยังเป็น
ก็ยังเป็นแต่ว่ามันเสียกันได้ครับของนี้
เออเออเออ
อย่าไปซีเรียสมัน
<laughs>
ไอ้พวกนี้เสียง่ายครับแต่คนยากครับ
ครับ
แต่คนยากกว่ารถง่ายครับ
<laughs> เดี๋ยวรอเอาน้ำมันมาแยกติดเครื่องแป๊บ